สวัสดีครับผมนาย Patiwat Suksida ครับ วันนี้จะมาอ่านวงจรไฟตัดหมอกครับผม นะครับ จากแบตเตอรี่ครับ ผ่านปลั๊ก 4M เอ้ยผ่านขั้ว 4M ปลั๊ก 44ผ่านสายไฟเส้นสีขาวไปยัง ขั้วที่ 5ปลั๊ก B1 ไปยัง BT ของสวิตช์ควบคุมไฟตัดหมอกหน้าครับ แล้วก็ไปยัง BT แล้วก็ไปยัง T1 แล้วมายังขั้ว T1 ออกปลั๊กที่8ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก 4E ขั้วที่10ผ่านฟิวส์ 7.5 แอมป์ไปยังข้อต่อร่วม จากข้อต่อร่วมไปยังปลั๊ก 4Q ขั้วที่7แล้วก็มายัง ขั้วที่2ของขดลวดแล้วก็เอาขั้วที่1ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองไปยังขั้วที่2ของปลั๊ก BFG ขั้วของ BFG ต่อกับขั้ว LFG ลงมายังปลั๊กที่1ของ LFG แล้วผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำมายัง ขั้วที่5แล้วไปยังขั้วที่11ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยัง ปลั๊ก 5A 1แล้วไปลงกาวที่ D1 ครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ใหม่ ครับจาก BT 1ไปยัง T1 แล้วไปยัง ปลั๊ก T ขั้วที่8ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก 4E ขั้วที่10ผ่านฟิวส์ 7.5 แอมป์ยังข้อต่อร่วมจากข้อต่อร่วมมายัง CCQ เอ้ยมายังเนี่ย มายังปลั๊ก CQ ขั้วที่7ผ่านขดลวดมายัง ขั้วที่2ของปลั๊ก BGF นะครับแล้วก็มายัง BGF ไปเชื่อมต่อกับ B จากปลั๊ก B ไปยังขั้ว3ขั้ว3มาจากไฟเส้นสีแดงไปยัง ขั้ว1ของขดลวดแล้วออกที่ขั้ว2ครับ แล้วก็มาที่ขั้ว G ครับผม ก็ แล้วก็นะครับไฟจากแบตเตอรี่ครับทำให้หน้า contact สัมผัสกันครับจากขดลวด ทำให้ไฟตัดหมอกหน้าติดครับผมแล้วก็มาตรงนี้ครับ จากแบตเตอรี่ ไปยังปลั๊ก 4M ขั้วที่2ผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังขั้วที่5ครับจากขดลวดทำให้หน้า contact สัมผัสกันครับผม แล้วก็ เราก็จากหน้า contact ครับมายังขั้วที่3แล้วมายังขั้ว B ปลั๊ก B ขั้ว11นะครับ ของหน้าปัดครับ ของหน้าปัดไฟตัดหมอก ครับ แล้วก็ไปยังปลั๊ก A ขั้ว24ครับ แล้วก็ไปลงกาวที่ D3 ทำให้ไฟตัดหมอกติดครับผม แล้วก็จากปลั๊ก3ครับ ไปยังปลั๊ก JD2 ขั้ว18และไปยังปลั๊ก B ขั้ว12ผ่านข้อต่อรวมครับผม ไปยัง ติดผ่านข้อต่อรวมครับ ไปยัง ปลั๊ก A ขั้วที่7และไปยังปลั๊ก LJ1 ขั้วที่1และไปยังขดลวด ของไฟหลังครับผม และไปยังปลั๊ก LJ1 ขั้วที่7ครับผม แล้วก็จากข้อต่อร่วมมายังปลั๊ก A ขั้วที่8นะครับ แล้วไปยังปลั๊ก LJ1 ขั้วที่2และไปยังปลั๊ก ขั้ว2ของไฟตัดหมอกซ้ายครับผม แล้วไปยัง ปลั๊ก LJ1 ขั้วที่6แล้วมายังข้อต่อร่วมครับ แล้วไปลงกาวที่ J2 ครับทำให้ไฟตัดหมอกหลังขวากับไฟตัดหมอกหลังซ้ายติดครับผม จบครับ